สวัสดีครับ ในปีนี้โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า จะรับสมัครนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ห้องเรียนปกติ จากการสอบคัดเลือกและความสามารถพิเศษ ในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้า ผ่านช่องทางออนไลน์ครับ ก่อนการสมัคร ขอให้ผู้สมัครเตรียมเอกสารดังนี้ครับ หนึ่ง นำสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครมาถ่ายเอกสาร โดยส่วนบนเป็นหน้ารายละเอียดของบ้าน ส่วนล่างเป็นหน้าข้อมูลของผู้สมัคร ให้ผู้สมัครลงนามรับรองสำเนา แล้วสแกนหรือถ่ายรูปเอกสารนั้นไว้ครับ สอง นำสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครองของผู้สมัครมาถ่ายเอกสาร โดยส่วนบนเป็นหน้ารายละเอียดของบ้าน ส่วนล่างเป็นหน้าข้อมูลของผู้ปกครองของผู้สมัคร ให้ผู้ปกครองของผู้สมัครลงนามรับรองสำเนา และสแกนหรือถ่ายรูปเอกสารนั้นไว้ครับ สาม นำเอกสารหลักฐานทางการศึกษาของผู้สมัครมาถ่ายเอกสาร กรณียังไม่จบการศึกษาให้ใช้ใบรับรองผลการเรียนหรือปพเจ็ด กรณีที่จบการศึกษาแล้วให้ใช้ระเบียนแสดงผลการเรียนหรือปพหนึ่ง โดยให้ผู้สมัครลงนามรับรองสำเนา แล้วสแกนหรือถ่ายรูปเอกสารนั้นไว้ครับ สี่ ไฟล์รูปถ่ายผู้สมัคร โดยแต่งเครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนเดิม ถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก และเห็นใบหน้าชัดเจน อาจสแกนหรือถ่ายรูปจากรูปถ่ายหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่งก็ได้ครับ โดยขอให้ตัดมาเฉพาะส่วนที่เป็นรูปถ่ายผู้สมัคร ดังตัวอย่างครับ เมื่อเตรียมไฟล์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเอ็น ที ยู เอ็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วเข้าเมนูรับสมัครนักเรียน เลือกเมนูกรอกใบสมัครห้องเรียนปกติตามระดับชั้นที่ต้องการสมัครครับ กรอกข้อมูลและอัปโหลดภาพหลักฐานการสมัคร ตามคำแนะนำที่ปรากฏบนเว็บไซต์จนเสร็จสิ้นทุกขั้นตอน หากสนใจสมัครประเภทความสามารถพิเศษ ผู้สมัครจะต้องสมัครระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ มีนาคมเท่านั้นนะครับ โดยการสมัครจะต้องระบุประเภทความสามารถพิเศษมาด้วย ซึ่งหากการกรอกใบสมัครดำเนินการเรียบร้อยจะปรากฏดังนี้ครับ หากเอกสารหลักฐานครบถ้วน โรงเรียนจะออกเลขประจำตัวผู้สมัครให้ภายในวันที่สมัคร โดยผู้สมัครสามารถตรวจสอบผลได้ที่อีเมลตามที่กรอกไว้ หรือผ่านช่องทางไลน์ โดยกรอกเลขประจำตัวประชาชนของผู้สมัครเพื่อตรวจสอบข้อมูลครับ หากสนใจสมัครประเภทเงื่อนไขพิเศษจะต้องดำเนินการสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงมาสมัครที่โรงเรียนในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม มีนาคม ตามวันและเวลาราชการ รวมถึงวันหยุดราชการ สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ไลน์ Official พี อาร์ เอ็น ที ยู เอ็น หรือทางโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สอง แปด